มาแล้ว New cx-30 ใหม่นะครับ สวัสดีครับ ผมเบสนทิศกรสุทธิสิงห์ เอ็ม บี ดี เอส ผู้เชี่ยวชาญงานพัฒนาคุณภาพแบรนด์มาสด้าสาขามาสด้าเพชรบุรี วันนี้จะพาไปดูเจ้า New cx-30 ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มกันที่ตัว C นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เรามารับชมกันได้เลย สิ่งที่เปลี่ยนมาใหม่ในรุ่น C ก็คือไฟ แอล อี ดี แบบ Signature เป็นไฟ Daytime Running Lamp นะครับแบบ แอล อี ดี พร้อมกับระบบปรับไฟหน้าตามองศาการเลี้ยวของรถ ระบบ เอ เอฟ เอส ที่ปรับมาให้นะครับในรุ่น C พร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature กล้องมองหลังนะครับ และเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนั่นเองที่เพิ่มเข้ามาให้ในรุ่น C ในราคาเท่าเดิมครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรุ่น S นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ คุ้มค่ามาก ๆ เลยก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ากะระยะด้านหน้า สี่ จุดนั่นเอง และ Sport Paddle Shift หลังแป้นพวงมาลัยคือที่เปลี่ยนเกียร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยอ่านี่เลยตัว Sport Paddle Shift หลังพวงมาลัยนั่นเอง ดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะได้เหมือนตัวรุ่นท็อปเลยทีเดียว แล้วก็ถุงลมนิรภัยได้เท่ากันนะครับ เก้า ลูก เจ็ด ตำแหน่งนั่นเอง ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆสำหรับเจ้า cx-30 ตัวใหม่นี้นะครับ กับราคาสงวนสุทธิอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในส่วนของรุ่น S นะครับ แล้วมากันที่ตัวท็อปนะครับ ก็คือตัวนี้เลยที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สี Snowflake White Pearl เป็นตัว New cx-30 ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปไม่เปลี่ยนมากแต่คุ้มค่ามากกว่าเดิมกับระบบ ซี ที เอส ระบบควบคุมความเร็วและปรับพวงมาลัยตามรถคันหน้าให้อัตโนมัติ อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ จากความเร็วเดิม หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์จาก หก จุดนะครับ ปรับเป็น สี่ จุด ตัวนี้ราคาสุทธิอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ สีใหม่ Platinum Cross ไม่ต้องเพิ่มเงิน และทั้งหมดนี้ก็คือ New Mazda cx-30 ใหม่นะครับ กับความคุ้มค่าที่เพิ่มมากขึ้นในรุ่น C เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น S หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น เอส ที หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน ท่านใดสนใจเข้ามาชมกันที่โชว์รูม Mazda เพชรบุรีเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือก็สอบถามเข้ามาทางเพจ Mazda เพชรบุรีได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปสนุกกับเจ้า cx-30 รุ่นใหม่ตัวนี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ